สวัสดีคุณจักริดนะครับหายไปประมาณ5 ปีครึ่งนะครับโอ้ดีใจมาก นะขอบคุณคุณก๊อฟฟี่นะครับ ที่ชมว่าสุดหล่อขอบคุณเขินเลยเนี่ย <laughs> เขินชิบผงเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรมันหน้ามันโหนกไลฟ์ต่อไป <laughs> ผมอะ คุณกนกวันเป้าทอง สวัสดีค่ะหล่อจริงค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะ ดีใจนะคุณกนกวันสวัสดีครับ โอ้ดีใจนะนี่อุตส่าห์มาสำทับอีกด้วยโอ้ตายแล้ว เขินเข้าไปอีกวันนี้กระเป๋าโปโลลัฟโรเลนก็ปิดหน้าผมไม่พอแล้วเนี่ย <laughs> เขินเขินโอ้ยชมหล่อเขินนะ <laughs> นะ ลัคนาราศีต่อไปคือ นะฮะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะมีใครพฤษภบ้างพฤษภนะ พฤษภช่วยพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะครับ นะฮะพฤษภนะ อ้าวลัคนาราศีพฤษภ นะครับมีใครพฤษภพิมพ์ขึ้นมาสิ พฤษภนะฮะพฤษภนะ ครับ พฤษภพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยนะ พิมพ์เลยในนี้อย่าให้พูดหลายเที่ยว <laughs> พฤษภนะครับ อ้าวสำคัญนะไว้บอกก่อนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งดาวอาทิตย์ ไปนอกจากไปเป็นอุจจาภิมุขแล้วก็ยังย้ายไปทับพฤหัสด้วยเป็นคู่มิตรใหญ่ แล้วก็ไปอยู่กับมฤตยูด้วย ฉะนั้นพฤษภนะฮะพิมพ์ขึ้นมาใครเนี่ยกิ๊กพฤษภค่ะอาจารย์ เหรอ เป็นไงบ้างล่ะคะความรักสนุกดีไหมคะ กิ๊กศพก็ต้องมาบอก นะฮะเอ้านะฮะลัคนา <laughs> ราศีพฤษภ นะดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีพฤษภ อยู่กับดาวพฤหัสคู่มิตรใหญ่ นะครับส่งผลดีโคตรโคตรนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดี โปรเจกต์ใหม่ๆก็จะมีความสำเร็จ ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่มาทับกับดาวพฤหัสตรงนี้ แต่อาทิตย์ทับลัคเนี่ย แล้วเป็นอุจจาภิมุขด้วยเนี่ยอยู่ไม่ติดที่นะ อาทิตย์ทับลัคเนี่ยอยู่ไม่ติดที่คงจะต้องเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณ เริ่มมีความก้าวหน้าขึ้นนะครับในบัดดล เหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปทับลัคนาด้วย ได้อุจจาภิมุขด้วยอยู่กับพฤหัสคู่มิตรด้วย แล้วก็เล็งไปยังเรือนปัตตนิก็ได้เรือนคู่ครองความรัก นะครับนะฮะก็ทำให้คุณเองนั้นนะครับมีความรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจขึ้น คนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่ก็น่าจะคุยกันในทิศทางที่แฮปปี้สบายใจขึ้น นะครับนี่แหละคือนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภที่จะได้รับอานิสงส์แบบนี้ตรงๆ และอาทิตย์นั้นก็มาจากเรือนพันธุด้วย น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านช่อง ยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับนั่นแหละนะฮะ อาทิตย์มาทับลักษณ์เนี่ยส่งผลดีแน่ๆสบายใจได้เลยเพราะว่าไปอยู่ในตำแหน่งทับลักษณ์แล้วก็ไปอยู่กับพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ จะมองแง่มุมไหนก็ถือว่าส่งผลดีนานับประการให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะฉะนั้น ลัคนาราศีพฤษภ นะครับ จึงเป็นอะไรที่ได้รับอานิสงส์ นะครับทางการโคจรของดวงดาวตรงนี้ ให้คุณเองนั้นได้รับความสำเร็จไปดูเถอะนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์จะเข้าอุจจาภิมุขในวันที่14พฤษภาคม แฮปปี้ดีขึ้นในหลายๆประการเลย นะครับนะชัดเจนมากนะครับ นะหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่โสดอยู่ก็อาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจก็มีความเป็นไปได้นะ นี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ นะนี่อ่านเฉพาะดาวอาทิตย์เข้าอุจจาภิมุขนะ แต่ละลัคนาราศีก็ต่างกันไปนะครับนะแต่หัวข้อวันนี้คืออาทิตย์จะเข้าอุจจาภิมุขในวันที่14พฤษภาคมอธิบายว่าอาทิตย์เข้าอุจจาภิมุขนั้นองศาได้เลยมหาอุดไปแล้วแต่ก็ยังมีกำลังมี power อยู่เปรียบเสมือนกับคนที่เคยอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตแต่เมื่อออกจากตำแหน่งไปแล้วเขายังมี power มีคนนับถือยังทำอะไรได้อีกหลายๆประการทีเดียวนะครับ ถัดจากลัคนาราศีพฤษภ